สวัสดีจ้าพี่น้องนี้หมู่แอ๋มก็เลิกงานแล้วนะคะ
วัน
แล้วก็ไปรับแม่ด้วย วันนี้จะพาแม่ไปตลาดค่ะคลิปที่พี่หมูถ่ายคือวันอังคารนะคะมีตลาดคลองถมแถวค่ายพยอดหมู่แอ๋มก็เลยว่าจะไปเลาะสักหน่อยไปเบิ่งตลาดค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้สิมีอีหยังเฮ็ดให้หมู่เท่ทานแน่ค่ะ
ค่ะ จะ
ตลาดก็น่าจะห่างจากค่ายประมาณ2โล3โลประมาณนี้ค่ะ หรือว่าไม่ถึงก็ไม่รู้ไม่แน่ใจค่ะ นี่มาฮอดแล้วค่ะพี่น้องตลาดคลองถมกินเยอะมากเจอของโปรดหมู่เท่ด้วยนะคะ
ของ
เจอทุเรียน แล้วก็อยากนำเสนอมากมาตลาดไว้ค่ะ
มื้อนี้ เลย
มันหมานพ่อเห็ดเอียงเนาะเห็ดผึ่งปีนี้ได้กินเห็ดผึ้งแล้วนะคะกองละร้อยวาสันเขาบอกว่าเขาหามาจากดงจากป่าเลยวาสันหมู่แอ๋มก็จัดไปเลยสิคะ2กองแบบจุกๆกลัวหมู่เท่ไม่อิ่ม แล้วก็ของหวานให้หมู่เท่ค่ะไปเลยค่ะพี่น้อง6กองมีของคาวก็ต้องมีของหวาน เพราะว่าหมู่เท่ชอบของหวานมาก มาหอดบ้านกับบลอสาค่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวถามหมู่เท่เลยเพราะว่าแล้วหิวข้าวเบาหวานแล้วสิขึ้นก็บอกแล้วว่ามื้อนี้มีอันแกงเห็ดเผิงเด้อสิแกงสู้กินแล้วก็เลยบอกว่าได้ครับถ่าเด้อว่าซั่นแกงเห็ดผึ้งก็ง่าย ๆ ค่ะ ใส่น้ำใบยะนางแล้วก็ตะไคร้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็ตำพริกใส่ข้าวเบือ แค่นี้เลยค่ะ พอใบยะนางเดือดๆหมู่แอ๋มก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ เห็ดนี้ก็ล้างแบบทำความสะอาดมาอย่างดีเลย พอเห็ดเริ่มสุกหมู่แอ๋มก็สิใส่ปลาแดกค่ะพี่น้องปลาแดกบอกเลยว่านัวขนาดนัวเลิกนัวแสบใส่ปลาร้าแบบจุกๆค่ะ2ช้อนค่ะพี่น้องแค่นี้ก็โคเลโคเลค่ะป๊าดบอกเลยว่ากลิ่นหอมบักยางคักเลยค่ะและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผักติ้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักอีตูค่ะ อยากจะบอกว่ากลิ่นนี้ก็คือหอมไป2 3 4 5 6 บ้านเลยค่ะ จนพี่ข้างห้องบอกป๊าดหอมแกงเห็ดเด้ว่าสันเลิกงานมาบ่มีอย่างดอกค่ะได้ยินแต่เสียงหมู่แอ๋มทำกับข้าวว่าสัน
ได้
<laughs> ทั้งเสียงทั้งกลิ่นด้วยค่ะพี่น้องกินหอมๆกับข้าวนี่เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆบอกเลยว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมจ้าไปตั้งโต๊ะให้หมู่เท่ทานกันค่ะ
เทได้ไหมว่ามันร้อน
ได้
ถือให้พี่ๆเขาเห็นหน่อยเออ
ได้ครับ
เธอ
อื้อฮือ
ขยับมาใกล้ๆ
สดน้ำโก้กๆ
หมู่เท่ชอบมาเห็ดผึ้ง
มักคัก ของแซ่บ เห็ดผึ้งหวาน อื้อฮือ
เทน้ำให้หมู่เท่ก่อน
ขอสดน้ำร้อนนะครับโกกๆเลยนะครับ โอ้โฮ หอมแหมหอมคัก
อ่ะชิมดู
เอาเลยครับ เห็ดละโงกสดน้ำโกโก้
ข้าวเหนียว ไม่ใช่เห็ดผึ้ง
เอาบ่ ขอตอนนี้ก็ได้ครับ
กับเจียวปลาแดกบอง
เกี่ยวไปไหนผู้ใดครับ
เพื่อนเธอไง
เหรออภิรักษ์ดาวเรืองครับสั่งได้นะครับ
<laughs> เฮ้ยพี่กัดไว้ให้ไหม
ทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับเกี๊ยวปลาแดกนี่ครับ
เจียวบอง เป็นไง
หวานครับ
หวานไหม
ยอดครับโกโก้เลย แบบนี้แหละถูกใจข่อยคักขนาดเลย กินจนจุกอีกซะเนาะมื้อนี้
มาเลยพี่น้องค่ะกินข้าว แกงเห็ดผึ้ง ปีนี้ได้กินแล้วนะ เห็ดเพาะ เห็ดเพิงต่อไปเห็ดละโงกไปทีนี้
ไหนบุเจียวอ่ะ
เป็นบัง
เฮ้ยแซ่บป่ะ
เขาไม่ให้จำจ้ะเขาให้คุย
มา
อืมอืม
เวลาไปฝึกนี่คักได้ไง
อืม อืม เจียวปลาแดกพี่น้อง
สั่งได้นะครับ
ซื้อเองรีวิวเอง
ขอแบบนี้นะครับ
อะไร
ครับกับนี่นะแกงผักยังนะ
ผักติ้ว
ผักติ้ว
ดอกแบบ
บ่มีผักขาเนาะ
เธอบอกเธอไม่ชอบใส่
ใช่บางคนก็มักใส่ผักขาบางคนก็บ่ใส่เด้กับใส่กับบ่ใส่อันไหนแซ่บกว่ากันเท่านั้น
แล้วแต่คนมัก
แล้วแต่คนมักบ่
ทำกับข้าวไม่ว่าจะเมนูไหน
แล้วแต่คนมัก
ใส่อะไรใช่ใส่อะไรแล้วแต่คนชอบกิน
นะ หวานครับ เกินมากินแซ่บแท้
ขอตัวก่อนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ค่อยๆกินนะ